สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ เก้า เดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะ เราก็จะมาตรวจสอบพลังงานของศัตรูคู่อริหรือว่าคนที่คิดริษยาคุณ เขา ได้เห็นว่าคุณเนี่ยพิสูจน์แล้วว่า ตัวของคุณ เป็นของแท้ที่แน่จริงนะคะเป็นอย่างไร เขาเห็นอะไรในตัวของคุณส่งผ่านพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาโดยการกด subscribe รายแชร์ลัคนาราศีที่โดดเด่น มูลราศีมีนราศีกรกฎ จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัสธาตุดิน ลิบราริบาราศีตุลธาตุลม ไฟธาตุไฟเมษสีธนู เจมีไนน์ราศีมิถุนธาตุลม เทรัสราศีพฤษภธาตุดิน เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ ปอสราศีมีนธาตุน้ำตัวเลขวันเกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะมี สามสิบสี่ สอง สิบแปด เจ็ด ห้า สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสาม นะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางไม่ซีเรียสไม่เครียดฟังเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ นะคะ บางคนบางท่านคือแบบ อาจจะถูกศัตรูกลั่นแกล้งนะคะทำร้ายทำลาย จิตใจห่อเหี่ยวหดหู่นะคะ ไม่ต้องกลัวเพราะว่า ศัตรูเขาทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ ได้แต่กลั่นแกล้งแย่แซะ นะคะ แค่นี้แหละ คนเราเนาะ มันเกิดมาจากความอิจฉา มันเกิดมาจากความสุขที่แบบมันเหมือนกับว่าเขาไม่มีความสุขเหมือนคุณอะนะคะ มันก็เลยแปรเปลี่ยนมาเป็นความอิจฉา หรือว่าความการกระทำที่มันดูแย่ต่อคนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พลังงานของคุณนะ คุณเป็นอย่างไร ในสายตาของศัตรูนะคะ อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ที่สุ่มจับมาไม่ใช่ดวงส่วนตัว ฉะนั้น อาจจะไม่ตรงกับทุกคนทุกท่าน คุณ move on คุณนะคะ เปิดตูดแนบเลยนะคะ คุณไม่สนใจอ่ะ ดูสิ หก หกดาบคือฉันไม่จำเป็นที่จะต้องไปแก้ตัว ฉันไม่จำเป็นที่จะต้องไปอธิบายให้ใครรับรู้รับฟัง นะ พายเรือไปเลยนะคะ มีเสื่อผืนหมอนใบนะคะ ก็ไปเลย แปดถ้วยไปอีกนะคะ ไปแล้วไปอีกนะ เพราะว่าเหมือนกับว่าคือ แม้จะพูดหรือว่าอธิบายอะไร ให้ศัตรูฟังหรือว่าคนที่เขาเข้าใจเราผิดเนี่ย มันก็ไม่มีประโยชน์ นะคะ แล้วคุณก็เก็บตัวเงียบด้วย แปดดาบนะคะ เลือกที่จะเก็บตัวเงียบ เลือกที่จะไม่สุงสิงยุ่งวุ่นวาย หรือว่าอธิบายเรื่องราวสถานการณ์อะไร ให้ศัตรูได้รับรู้เลยนะคะ ไม่ต้องให้เขารู้ตัวว่าคุณไปตอนไหน ว่าคุณหายไปจากเขาเมื่อไหร่ นะคะ หรือว่าคุณไม่ได้สนใจเขาเลยแม้แต่นิดเดียว ในหัวสมองของคุณในจิตใจของคุณไม่ได้สนใจ ไม่ได้เก็บเรื่องราวเนี่ย คุณตั้งถ้วยไว้ตรงเนี้ย แล้วคุณก็ไปแต่ตัวนะคะ แสดงว่าปัญหาทุกอย่างมันอยู่ที่ศัตรูของคุณ ไม่ได้อยู่ที่คุณนะคะ เพราะว่าความเครียดความอิจฉาความริษยานะ การที่แบบเขาชอบกลั่นแกล้งคุณหรือว่าทำอะไรไม่ดีกับคุณเนี่ย คุณตั้งไว้ตรงนี้แหละนะคะ ไม่ต้องตามฉันมานะ เออ เดี๋ยวฉันจะไปใช้ชีวิตใหม่ แล้วคุณก็ปิดกั้น พลังงานนะคะของศัตรู ไม่ว่าเขาจะพยายามพูดดีทำดีหรือว่ากลั่นแกล้ง หรือว่าหาทางที่จะมาแหย่มาแซะคุณยังไง คุณไม่สนอะนะ คุณรู้สึกว่า เฮ้ย แม่งไม่มีเวลา เออ ไปดูแลตัวเองไงวะ <laughs> คือแบบว่างมากหรือไงวะ คือแบบทำไมไม่ไปดูแลตัวเองอะไรเงี้ย คุณก็รู้สึกแบบรำคาญเนาะ The Hangman เนี่ย ก็ไม่รู้จะทำยังไงอะนะคะ เพราะว่าเขามาก่อกวนยียวนยุ่งวุ่นวายกับชีวิตของคุณ คุณไปเริ่มต้นใหม่แล้วนะ คุณไปต่อยอด คุณไปทำธุรกิจการงานของคุณนะ ไปเหมือนกับไปลงทุนลงแรงทำสิ่งใหม่แล้วนะ มีเป้าหมายใหม่แล้ว แต่ศัตรูก็ยังตามราวีคุณอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวก็มาพูด เดี๋ยวก็มาแซะ เดี๋ยวก็มาเหมือนกับเข้า เหมือนกับจะเข้ามาทำดีด้วย พูดดีด้วย แต่คุณรู้อะนะ คุณรู้ว่าศัตรูเนี่ยมันมารูปแบบไหน แล้วคุณก็ไม่เปิดใจด้วยนะ เออ มันเป็นพลังงานของการที่ตัวของคุณเนี่ยเรียกว่า ไปโฟกัสไปสนใจชีวิตตัวเองดีกว่านะ ก็รู้แหละว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ คือแบบ คือทำไม่ดีกับคุณ เข้าหาคุณไม่ได้ก็นะ ประมาณที่แบบทำร้ายคุณไม่ได้ก็เข้ามาทางดี ดี ดีไม่ได้ก็นะคะ ประมาณที่แบบเหมือนต้องทำตัวอยู่ห่างๆนะ แต่เหมือนส่องเหมือนดูชีวิตของคุณอยู่ คุณก็ไปสู่เส้นทางของคุณจนประสบความสำเร็จเนี่ย นะคะ สิ่งที่เขาเห็นคือคุณไม่ได้สนใจ คุณ no สน no care มาก คุณปิดกั้นเขามาก นะ คุณไม่ได้สนใจ คือฉันไม่เหมือนเดิมแล้วนะ ฉันไม่ได้คาดหวังนะคะว่า เออ เงินงานความสำเร็จของฉันเนี่ย มันจะอยู่ที่ขี้ปากชาวบ้าน นะ มันอยู่ที่ตัวฉันนี่ ฉันขยันฉันก็ได้นะ ถ้าฉันไม่ขยันฉันก็ไม่ได้ อะไรเงี้ย ซึ่งทำให้เหมือนกับศัตรูได้เห็นเลยว่าคุณไม่ได้สนใจ พลังงานไม่ว่าจะมาดีมาร้ายนะ หรือว่าพลังงานที่แบบกลั่นแกล้งแค่ไหนก็ตาม แต่คุณถึงเป้าหมายของคุณได้ นะคะ โดยที่ไม่สนไม่แคร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตัวของคุณนะ ทำให้ศัตรูได้เห็นว่าคุณเป็นของแท้ ของแท้ที่แน่จริงเนี่ยเป็นเรื่องอะไร เราต้องใช้ไพ่แสงสุข ในการตรวจสอบความโดดเด่นลักษณะนะคะ ตัวของคุณ และความเกี่ยวข้องกับศัตรูนะคะ จะได้รู้ว่าเออพลังงานของศัตรูเนี่ย เป็นคนแบบไหนที่ก่อกวนคุณที่สร้างความยุ่งวุ่นวายปั่นป่วน ในชีวิตของคุณ คุณไม่เห็นค่านะ คุณเห็นเขาเป็นขยะแล้ว ขยะนะ สิ่งปฏิกูลนะ ที่ไม่มีประโยชน์ ขยะทิ้งขยะเปียกอะไรเงี้ย ขยะยังดูมีประโยชน์กว่าเนาะ ดูสิ คุณเป็นแนวหน้าแถวหน้าของวงการ นะคะ เวลาที่แบบ เอ่อ อาชีพการงานเนี่ย หัวหน้าเขาจะเห็นว่าคุณเนี่ยเป็นคนโดดเด่นเนี่ย มีรายชื่อก่อนเพื่อนเลย นะคะ เสนอชื่อคุณก่อนเพื่อนเลยให้ไปทำแบบนั้นแบบนี้นะ มีรายชื่อเข้าเกณฑ์กับเขาเนี่ย เป็นคนที่ เรียกว่าโดดเด่นมากๆ เป็นที่รักของเพื่อนแล้วก็สังคมเนี่ย ศัตรูมัน มันมาในรูปแบบของความไม่เปิดเผยนะ เดี๋ยวก็ดีบ้างร้ายบ้างนะ มาแอบส่องมาแอบดูผลงานของคุณ นะ มาจับผิดนะคะ แล้วก็เหมือนกับ เออหัวร้อนด้วยนะ เวลาที่คุณมีความสุขมีความสำเร็จ ศัตรูเนี่ยคือเคยหักหลังคุณ นะ เคยพูดจานินทาใส่ร้ายป้ายสีคุณกับเพื่อนกับสังคม นะ หรือว่าบางคนท่านศัตรูเนี่ย นะ ก็จะเป็นอดีตคนรักภรรยาสามีเก่านะ ก็เห็นว่าคุณเนี่ย ได้รับโอกาสดีๆ มีคนสนับสนุนเกื้อกูลนะ เห็นไหม มีแสงสว่าง นะ มีชีวิตมีโอกาสที่แบบเรียกว่ามีแสงอะ่ะ เป็นคนที่โด่งดังประสบความสำเร็จนะ แต่ไม่วายที่ศัตรูจะไม่ส่องคุณนะ มาส่องตลอด ต้องการให้แข่งขัน ต้องการงัดข้อ ต้องการที่แบบอยากจะเหนือกว่า อยากจะเป็นคู่แข่งกับคุณ แต่คุณหลุดพ้นแล้วนะ คุณประมาณที่แบบปล่อยวางกับเรื่องราวอดีตต่างๆ คุณให้อภัยได้ เพราะว่าคุณผ่านมันมาแล้ว ผ่านความเจ็บปวดมาแล้วนะคะ รู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์หรอกกับการที่จะไปคิดถึงอดีตความเจ็บปวด หรือว่ากับการที่จะไปเอาคืนไปทวงคืนไปแก้แค้น คุณมีภาระมากมาย มากเกินกว่าที่จะมาเสียเวลากับการที่ แข่งขันงัดข้อกับศัตรูด้วยซ้ำไปอ่ะ ค่าใช้จ่ายเยอะ ค่าบ้านค่ารถนะ ค่ารับผิดชอบดูแลตัวเอง อนาคตของตัวเองอีกนะคะ ไม่มีเวลามาเสียเวลากับศัตรูนะคะ แม้แต่วินาทีเดียวคิดดูนะคะ ไม่เอาไม่สนใจ นี่คือพลังงานของคุณเนาะ ก็อาจจะทำให้ศัตรูรู้สึกหมั่นไส้ ทำอะไรคุณไม่ได้แหย่คุณก็ไม่ได้ แซะคุณก็ไม่ได้ คุณไม่สนใจอ่ะ คุณเห็นเขาเป็นสิ่งปฏิกูล นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณเป็นของแท้เรื่องอะไรในสิ่งที่เขาเห็น ของแท้ที่แน่จริงนะคะ เป็นหัวข้อที่แบบ เรียกว่าถูกเรียกร้องมาบ่อยๆนะ ของแท้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจเนาะ สำหรับใครที่หดหู่ห่อเหี่ยวเจอศัตรู บางทีเราก็ทำดีของเราอะ เราใช้ชีวิตของเราไป เราไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยววุ่นวาย สร้างความเดือดร้อนให้ใคร ไม่ได้ไปขอตังค์ใครใช้ด้วยนะคะ แต่ก็ยังมีคนที่แบบอยากจะ อยากจะให้ชีวิตของเราพังอะไรเงี้ยนะคะ ก็เขาทำไม่ได้ไงคุณ ก็เขาเป็นไม่ได้เหมือนคุณ ก็เขาประสบความสำเร็จไม่ได้เหมือนคุณ ก็เขามีชีวิตที่ดีไม่ได้เหมือนคุณ สิ่งที่เขาทำได้คืออิจฉา แล้วก็เอาไฟสุมอกเขานะคะ เขาก็ไม่มีความสุข นะ เขาก็อยู่ได้แค่นั้นนั่นแหละนะคะ คุณเป็นของแท้เรื่องอะไรในสายตาของศัตรู ในสิ่งที่เขาเห็นนะคะ อ่านเป็นใบๆเลยนะทุกคน ของแท้เรื่องอะไร สี่ดาบนิ่งค่ะ ในยามที่คุณเจ็บป่วย เจ็บปวดกับคำพูด กับการกระทำของศัตรู หรือว่าในเวลาที่คุณทุกข์คุณมีปัญหา คุณนอนพักผ่อนนะคะ คุณไม่ได้สนใจใครนะคะ ไม่ได้สนใจยุ่งวุ่นวายกับใคร ฉันขอนอนก่อนนะ ฉันขอพักผ่อนเยียวยาความรู้สึกของฉันก่อนนะ ฟื้นพละกำลังนะ พลังชีพของคุณนะ เพื่อที่จะลุกขึ้นมาสู้ใหม่อะนะคะ คือต้องนอนก่อนไง เพราะว่ามันเพลียนะคะ มันทำงานหนักแล้วมันก็ต้องพักผ่อนนะ แล้วก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ มีแรงขยันขันแข็งนะ ทีนี้แหละนะ ควบม้าไม่หยุดเลยนะ ไปเรียกว่าเหมือนกับลุยอ่ะนะคะ เป็นคนที่คือทำหลายๆอย่าง ทำนั่นทำนี่ไม่หยุดนิ่ง แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะ เดอะซัน นะ ช่องทางมันมีโอกาสเยอะแยะมากมาย คุณก็เลือกนะ ทุก เอาทุกช่องทางแหละนะคะ แล้วก็จะสำเร็จไปพร้อมๆกัน ในขณะที่ศัตรูก็อาจจะแอบยืนมองคุณอยู่ว่าคุณทำอะไรวะ นะ คุณหายเงียบไปไหนวะ ในช่วงเวลาที่เขาสงสัยคุณก็นอนพักผ่อนนะ เอาแรงของคุณไปนะ คุณไม่ได้สนใจหรอก คุณไม่ได้ต้องการกำลังใจจากใครด้วยซ้ำไปนะคะ คู่ครองคนรักญาติพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ฉันขอนอนก่อน ฉันขอกินข้าวอิ่มๆ แล้วก็นอนหลับพักผ่อน แล้วก็ลุกขึ้นมาทำหลายอย่างด้วยนะ พอมันมีกำลังกายกำลังใจ ลุกขึ้นมาต่อสู้เนี่ยคือมีประสบการณ์และมีความรู้มากมายละ ก็ลุกขึ้นมาสู้นะคะ ลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ตัวเองแบบวางรากฐานไว้อะนะ มีแผนการไว้ บางคนท่านคือทำอาชีพนะ โซเชียลหลายๆช่องทาง ถามว่าเหนื่อยไหม มันไม่ได้ออกแรงอะ แต่มันเปลืองสมองไง มันใช้สมอง ฉะนั้นนะคะ สมองกับจิตใจอะ มันเชื่อมต่อกันนะ มันก็ต้องมีในเรื่องของการพักผ่อนจิตใจ เยียวยาความรู้สึกและเป็นจิตใจที่เข้มแข็งด้วยนะคะ จะไม่สะทกสะท้านสะเทือนบกสะเทือนน้ำกับคำพูดกับการกระทำของศัตรูนะคะ แซะแหย่ก่อกวนยียวนนะคะ ไม่ได้สน เหมือนถ้าใครตื่นรู้แล้วนะ หัวใจเนี่ยจะมีเหมือนก้อนหินน่ะนะคะ ก้อนหินหรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างมาปิดกั้นตรงหัวใจ ใครตื่นแล้วบ้างนะคะ แม่หมอเคย เคยแบบคือฝึกจิตนั่งสมาธิ แล้วก็คือเจอเรื่องราวมาเยอะเหมือนกันแหละนะคะ ถามว่าสะทกสะเทือนเจ็บปวดไหม เจ็บปวดนะ แต่พอมันได้ตื่นรู้แล้ว มันกลับกลายเป็นเหมือนคือไม่สะทกสะเทือนกับปัญหาอะไรแล้วนะ เหมือนก้อนหินหรือว่าเรียกว่ากำแพงเหล็กอ่ะ มันมาปิดกั้นหัวใจ แล้วมัน มันหนักอึ้งตลอดเวลาแล้ว แล้วมันจะไม่รู้สึกเจ็บปวด หรือว่าไม่รู้สึกนะ เรียกว่าไม่ว่าจะโดนคำพูดคำแซะคำแหย่ก่อกวนนะคะ กล้าฟันกล้าสู้นะคะ กล้าท้ากล้าลุยเลยนะคะ ใครทำไม่ดีกับฉัน ในขณะที่ฉันทำดีด้วยนะ แล้ว แล้วกล้าที่จะมาแบบ เออมาหักหลังฉันเนี่ยฉันก็ฟันเหมือนกันฉันกล้าตัดนะคะกล้าตัดคนคนนั้นออกจากชีวิตด้วยซ้ำไม่เสียเวลานะคะเพราะว่าไม่ต้องการ คนดีมีเยอะแยะนะไม่ใช่คนคนนี้คนเดียวที่เราจะต้องต้องการเขาในชีวิตนะถ้าโกงหรือว่าคดโกงเอารัดเอาเปรียบ นะคะก็ไม่ต้องเจอกันอีกนะคะสามารถตัดได้ นะคะอย่ามาเล่น นะคะอย่ามาเล่นกับระบบ นะมนุษย์ <laughs> นะคะไม่ใช่ระบบ เอ ไอ นะคะระบบ เอ ไอ เนี่ยยังสามารถจะไปซื้อยิงแอดได้นะแต่ระบบมนุษย์อะนะถ้าคนคนหนึ่งได้ตัดใครออกจากชีวิตแล้วนะคะ คุณจะไม่สามารถกลับเข้ามาในชีวิตของคนคนนี้ได้อีก นะคะนี่คือความเด็ดขาดนะคะใครเป็นบ้าง พลังงานตรงกันหรือเปล่า และศัตรูเห็นว่าโหคุณมั่งคั่ง มั่งคั่งร่ำรวยสมบูรณ์แบบมีครอบครัวที่ดีนะคะมีความอุดมสมบูรณ์มีอนาคตที่ดีด้วยแถมยังโฟกัสในความมั่นคงในชีวิตอีกหวงแหนพื้นที่ส่วนตัวรักครอบครัวแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนในครอบครัวเป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะเป็นคนที่เจ็บแล้วจำแล้วก็เจอประสบการณ์เรื่องราวชีวิตปัญหาต่างๆมามากมายเจอบททดสอบมาเยอะกว่าที่จะผ่านอุปสรรคมาได้กว่าจะเป็นเดอะสตาร์นะคือเรียกได้ว่าคือเราก็ต้องเหมือนกับรู้ขอบเขตในการใช้ชีวิตนะไม่ใช่เราโด่งดังประสบความสำเร็จแล้วเราจะใช้ความเป็นเดอะสตาร์ไปข่มขู่คนอื่นเขาเห็นแก่ตัวใช้ความเป็นเดอะสตาร์เป็นอินฟูนะคะไปกินฟรีไปกินก๋วยเตี๋ยวฟรีมันไม่ใช่ นะคะเขาเป็นเขาเป็นร้านค้าเนี่ยเขาต้องต้องการแบบทำมาค้าขายนะไปกินเขาฟรีไม่ได้นะถ้าคุณอยากไปรีวิวให้เขานะคะก็แจ้งเขาก่อน ถ้าแบบเขามีน้ำใจกับคุณเนี่ยนะคะเขาก็จะให้คุณกินฟรี นะคะก็คือตกลงคือมันก็ต้องหรือว่าจ่ายคนละครึ่งก็ได้นะคุณก็ยังได้คลิปมาสร้างรายได้แต่เขาอาจจะได้อะไรล่ะคุณไปโปรโมทเขาไม่รู้ดังหรือเปล่าเลย นะฉะนั้นบางคนเนี่ยจะใช้ฐานะความเป็นเดอะสตาร์ไปข่มขู่คนอื่นเขา นะคะ อย่าทำแบบนี้ ดับแน่นอนนะแต่ตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบเรียกว่าคือเชื่อมั่นในความถูกต้องอะนะฉันฉันไม่ได้เป็นเดอะสตาร์มาจากไหนหรอกฉันก็เป็นคนธรรมดานี่แหละใช้ชีวิตปกติ นะคะแล้วก็รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรรู้จักกาลเทศะด้วยก็เลยทำให้ศัตรูมีความเกรงใจคุณเนาะคุณเอาจริงนะคะคุณเป็นคนจริงจังอะ เนาะ และ ความเป็นของแท้ของคุณ คุณเจออุปสรรคเจอปัญหามาเยอะนะแล้วด้วยพลังงานของคนที่แบบอยู่ในศีลในธรรมอะเวลาที่เจอพลังงาน toxic เวลาที่เจอพลังงานของคนที่อิจฉาริษยาหรือว่าคนทำไม่ดีอะมันเหมือนกับคือมันรู้ทันไง พอมันรู้ทันทุกอย่างแล้วมันก็ นะคะ ก็จะมีการที่แบบเหมือนคือไม่สนใจเมินเฉยโฟกัสชีวิตของตัวเองเงี้ยมันก็สร้างความหมั่นไส้ให้กับศัตรูนะคะหยิ่งเหรออะไรประมาณเนี้ยนะด้วยความเป็นศัตรูเนาะเขาก็จะคิดต่างๆนานานะคะว่าเราหยิ่งเราอะไรแต่จริงๆแล้วมันมีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ในนั้นนะคะไม่ใช่ว่าเราหยิ่ง อาจจะเป็นเพราะเราเหนื่อย เราไม่สามารถที่จะ entertain เราไม่สามารถที่จะดูแลทุกคนให้ทั่วถึงได้ นะคะเราไม่สามารถที่จะแบบคือมันก็ต้องเข้าอกเข้าใจกันอะนะคะถ้ามี ในเรื่องของการที่มีประเด็นกันจริงๆมีปัญหากันจริงๆนะคะเลือกที่จะไม่ยุ่งกันดีกว่านะแต่ถ้าแบบขอความช่วยเหลือเออนะมันน่าช่วยไหมมันก็ต้องดูต่อไปความเป็นของแท้ของคุณคือคุณเป็นคนที่โฟกัสชีวิตของตัวเองให้ถึงเป้าหมายนะสิ่งใดที่แบบเป็นพลังงาน toxic นะคนที่คิดไม่ดีทำไม่ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองดูแลคุณความฉลาดความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณนะคะเรียกว่าคน toxic คนคิดร้ายหรือว่าศัตรูหมู่มารหรือว่าคนที่ใช้เวทมนต์คาถาคุณไสยมนต์ดำ คุณสะท้อนกลับหมดนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์คุณปกป้องคุณ และคุณเป็นของแท้คือความเป็นคนจิตใจดีสร้างบุญสร้างกุศล ความเป็นคนที่นะคะคือแบบเป็นคนไม่เออเป็นวัวไม่ลืมตีนนะคะเป็นคนที่ไม่ลืมคุณคนอะไรเงี้ยเป็นคนที่เหมือนกับว่าคือ มีในเรื่องของ พลังงานของความเป็นผู้รู้ครูบาอาจารย์เนาะนะคะแล้วก็สามารถที่จะเรียกว่าต่อสู้กับสถานการณ์ปัญหาต่างๆได้ มั่นคงในด้านของจิตใจนะคะแล้วก็เลือกที่จะแบบคือไม่ตอบโต้ทันทีทันใดอะ ประมาณที่ใครจะคิดใส่ร้ายป้ายสีคุณ แต่คุณก็เลือกที่จะนิ่งนะแล้วก็ดูเหตุดูผลด้วยว่าไอ้คนที่ก่อกวนเราเนี่ยเพราะอะไรแรงไหมนะคะหรือว่าคือสาเหตุอะไรอิจฉาเราเหรอ นะคะทำไปแล้วได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก่อนที่จะมีการตอบโต้ไปเราก็ต้องดูเหตุผลก่อนนะคะฉะนั้นมันจะมีผลต่อการดำรงชีวิตมีผลต่ออาชีพการงานของเราไหมเราจะต้องเสียเวลาไหมกับคนแบบเนี้ย นะคะอย่าไปสนใจนี่คือพลังงานของคนที่แบบคือมีความเมตตามีความให้อภัยเห็นอกเห็นใจนะคะ และ พลังงานของแท้ของคุณ เป็นคนน่ารักอัธยาศัยดีนะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าเรียกว่าแม้จะอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงาน ที่เหนือกว่าคนอื่นๆนะแล้วก็ไม่ใช้คำพูดคำจาที่แบบ เรียกว่าพูดจาไม่น่ารักข่มขู่คนอื่นอย่างเงี้ยนะคะคือเป็นคนบางคนบางท่านเนาะตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยอาจจะเป็นครูบาอาจารย์เป็นไลฟ์โค้ชเป็นหมอดูเป็นคนที่น่าเคารพอาชีพการงาน นะคะหรือว่าเป็นคนที่แบบเกี่ยวกับกฎหมายอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ใช้กฎหมายไปในทางที่ผิดนะไม่ได้ใช้กฎหมายบังคับคนอื่นไม่ได้ใช้กฎหมายหาผลประโยชน์ส่วนตัวไม่ได้ใช้ตำแหน่งหน้าที่การงานหาผลประโยชน์ใส่ตัวเองนะคะคือทำตามหน้าที่แล้วก็รู้สึกว่าคือเกรงกลัวในเรื่องของการที่บาปบุญคุณโทษด้วย นะคะ เออ รวยไปชาตินี้แล้วรวยนานไหม รวยแล้วได้อะไร อะไรประมาณเนี้ย คือไม่ได้หาผลประโยชน์จากความที่แบบใช้ตำแหน่งหน้าที่การงานไปข่มขู่นะคะ รีดไถคนอื่นเขา และ ความเป็นของแท้ของคุณ ไม่จำเป็นต้องพูดนะคะ คนที่โดดเด่นโด่งดังประสบความสำเร็จ ไม่จำเป็นต้องเสียงดัง ไม่จำเป็นต้องพูด ไม่จำเป็นต้องเป่าประกาศ ไม่จำเป็นต้องบอกนะคะ อยู่เบื้องหลัง อยู่ภายใต้นะ ความที่แบบเหมือนผู้คนเนี่ย บางคนท่านอาจจะไม่รู้ด้วย เออว่าเป็นครู คุณเป็นครูบาอาจารย์สำนักไหน เรียนมาจากไหนนะคะ โดดเด่นยังไง ประสบความสำเร็จมาได้ยังไง เป็นหมอดูได้ยังไง อะไรเงี้ย น่าเชื่อถือแค่ไหน หลอกลวงหรือเปล่านะคะ คือมันมีในเรื่องของผลวิบากกรรมนะ ใครพูดไม่ดี ทำไม่ดีนะคะ มีเป้าหมาย มีเจตนาที่ไม่ดีต่อคนอื่น คนคนนั้นเขาก็จะได้รับผลกรรมเอง ไม่เห็นไม่ต้องทำอะไรเลย นะ อย่างเช่นใครที่แอบอ้างโอ้อวดตัวเองมานะ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นหมอดู เป็นผู้ทรงศีล เป็นคนมีคุณธรรมนะคะ เออ เอาเขา เอากระโถนตีปากคนนั้นตีปากคนนี้นะ พูดจาไม่น่ารัก อย่างเงี้ยนะคะ ใครบ้าไปเคารพก็บ้า บ้าไปเถอะนะคะ เออ บ้าไปเคารพคนที่พูดจาไม่เพราะ นะ ฉะนั้นนะก็อยู่ที่วิจารณญาณนะคะ ความชอบความไม่ชอบนะคะ เราไม่ได้พาดพิงถึงใคร แต่พูดถึงว่าต้องรู้จักกาลเทศะ ถ้าเป็นแบบสื่อมวลชนก็ต้องพูดจาให้ไพเราะ มีความน่าเคารพนะคะ เกรงอกเกรงใจนะคะ คำพูดคำจา สื่อหมายถึงผู้ที่แสดงออกไปให้ผู้คนมากหน้าหลายตาเด็ก ลูกเด็กเล็กแดง ได้รับรู้รับฟัง ถ้าพูดจาไม่ไพเราะ พูดจาไม่น่ารัก เด็กยุคใหม่นะ อ้อ ก็เอามาเป็นแบบอย่างนะ พูดจาคือปกติไม่ต้องไปสอนมันหรอกนะ มันก็พูดไปด่าไปนะ เหี้ยไอสัตว์ไปแต่ละครั้งนะ ยืนอยู่ท้าย ท้ายรถเมล์น่ะนะคะ คำพูดคำจาไม่น่ารัก ฉะนั้นไม่ต้องไปสอนไปบอกอะไรที่มัน มันไม่น่ารักกับคนอื่น เขาจะเป็นเองของเขา นะคะ พอเราเป็นสื่อสาธารณะเนี่ย เราต้องพูดจาให้ไพเราะ นะคะ เป็นตัวอย่าง เป็นแบบอย่างที่ดี นะคะ ไม่ใช่แบบ เฮ้ย เขาขนาดเขาเป็นคนใหญ่คนโต เขายังกล้าพูดไม่เพราะเลย ฉะนั้นมันจะมีใครกลัวล่ะนะคะ มันก็มีคนเลียนแบบเยอะไง ก็ไม่มีใครกลัวนะว่าจะพูดจาไม่เพราะ นะคะ ฉะนั้นเป็นสื่อเป็นแบบอย่างก็ต้องพูดจาให้ไพเราะอ่อนหวาน ต่อหน้าสาธารณชน นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณแบบคือไม่ต้องพูดเยอะ นะ ความดีไม่ต้องตะโกนนะคะ เดี๋ยวมันออกมาเอง ความดีจะส่งผล คนไม่เห็น เดี๋ยวเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เห็นเองนะคะ ความดีไม่ต้องตะโกนเนาะ และ พลังงานของคุณนะเป็นของแท้ที่แน่จริง ใครก็สู้คุณไม่ได้หรอกนะคะ เพราะว่าไอ้คนที่เขาทำกับคุณเนี่ยนะคะ คือไม่ว่าจะเป็นศัตรูหรือว่าคนที่คิดร้ายคิดแข่งขันกับคุณนะ เพื่อนสังคมบุคคลรอบข้าง เขาคิดจะแบบเรียกว่า ลุกขึ้นมาแข่งขัน นะ เขาก็มีโอกาสนั่นแหละ นะคะ ทุกคนมีโอกาสในการที่จะสร้างชื่อเสียง สร้างรายได้ให้กับตัวเอง สามารถลุกขึ้นมาสู้ได้ แต่โอกาสของศัตรูที่คิดอยากจะแข่งขันกับคุณ คิดอยากจะโค่นล้มคุณเนี่ย ไม่ได้นะ เออ บุญบารมีไม่ถึงนะ ความรู้ความสามารถไม่ถึงสิบดาบ ไม่สามารถประสบความสำเร็จ พอเขาไม่ประสบความสำเร็จแล้วคิดอะไร หาเพื่อนหาฝูงสิจ๊ะ นะ มาก่อกลุ่มรุมนินทาคุณนะคะ ไม่ใช่ยกย่องสรรเสริญนะ นินทา นะ ดูมันสิ ดูมันทำสิ คิดว่าตัวเองเก่ง คิดว่าตัวเองฉลาด คิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จ คิดว่าตัวเองดัง ดังขนาดไหนเชียว โถเอ้ย ไม่เห็นจะรู้จักเลย ไม่เห็นจะได้ออกทีวีเลย นะคะ เขาไม่ได้ดังขนาดนั้น เขาแค่เอาตัวรอด เขามีอาชีพการงานที่แบบไม่ต้องไปเป็นขี้ข้าใครค่ะ เขามีธุรกิจส่วนตัวค่ะ เขามีบุญบารมีในการพูดที่แบบสร้างรายได้ เขาเป็นไลฟ์โค้ช เป็นครูครูบาอาจารย์ เขามาสอนมาบอกในสิ่งที่ดีให้กับคนอื่นค่ะ เขาไม่จำเป็นที่ต้องเป่าประกาศว่าเขาเป็นคนดีค่ะ แต่นะผลงานของเขาจะเป่าประกาศให้คนอื่นได้เห็นว่าเขาเป็นคนดีนะคะ The Empress สมบูรณ์แบบค่ะ ไม่ต้องตะโกนค่ะ ความดีไม่ต้องตะโกน ความสมบูรณ์แบบก็ไม่ต้องตะโกนนะคะ ใครจะอิจฉา ใครจะนินทา ใครจะใส่ร้ายป้ายสี นะคะ ปล่อยเขาไปนะคะ ความดีไม่ต้องตะโกน นะ สิ่งที่ศัตรูเห็นคิดจะแข่ง แข่งเรือแข่งพาย แข่งได้ แต่แข่งบุญวาสนาบารมีความดี แข่งไม่ได้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ขัดขวางนะคะ ใครที่แบบไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจคดโกงเอารัดเอาเปรียบ นะคะ ไม่มีทางเจริญได้นาน เห็นไหมนะ เห็นข่าวไหมนะ ที่แบบว่าเออรวยแป๊บเดียวนะ โอ้อวดกระเป๋าแบรนด์เนมบ้านหลังใหญ่หกสิบล้าน อยู่ได้นานไหม ไม่ได้นาน นอนคุกนะ กินข้าวแดง ถึงคุกจะเป็น วี ไอ พี ก็เถอะนะคะ แต่มันก็ไม่ได้มีความสุขหรอก อับอายขายขี้หน้า เอาปี๊บคลุมหัวนะคะ คุณภูมิใจไหม กับการที่แบบคุณรวยแล้วคุณต้องเอาปี๊บคลุมหัว นะคะ เนาะ รวยในทางที่ถูกสิ รวยในทางที่มันถูกต้องนะคะ ไม่ อย่าไปเบียดเบียนใครนะ หากินหาใช้นะ แค่นี้ก็พอแล้ว และก็ไม่ต้องไปอิจฉา คนอื่นเขาด้วยนะคะ คุณเกิดมาได้แค่นี้คุณก็บุญแล้ว คุณเกิดมาได้ครบ สามสิบสอง ส่วนคุณก็บุญแล้ว คุณเกิดมามีครอบครัวสมบูรณ์แบบคุณก็พอแล้ว นะคุณเกิดมาเนี่ยมีพ่อมีแม่มีสามีที่ดีภรรยาที่ดีมีอาชีพการงานที่มั่นคงมีเงินมีรายได้มีชีวิตที่มีความสุขไม่ไปเบียดเบียนใครมีผู้คนรักใคร่ไม่มีใครอิจฉานินทาคุณนะคะแล้วก็ขยันอดทนร่ำรวยนะคะเออมีกินมีใช้ไม่ต้องไปแบมือขอทานนะคะไม่ต้องไปเป็นคนแบบไปนั่งกราบไหว้คนอื่นเขาให้เสื่อมศักดิ์ศรีก็พอแล้วนะคะนี่คือสิ่งที่คุณได้รับนะคะจะต้องชื่นชมในตัวเองในความรู้ความสามารถของตัวเองนะส่วนศัตรูเขาก็มองเห็นว่าคุณเนี่ย มีทุกอย่าง ประสบความสำเร็จนะมีความสุขมีอาชีพการงานมีการเปลี่ยนแปลงมีโอกาสดีๆมีชีวิตที่อิสระเสรีอาชีพการงานที่มีผู้คนเคารพยกย่องสรรเสริญนะคะร่ำรวยประสบความสำเร็จและก็จิตใจเข้มแข็งนะกว่าที่จะผ่านอุปสรรคมาได้กว่าที่จะผ่านวิบากกรรมปัญหาชีวิตบททดสอบนะเจ้ากรรมนายเวรมาได้เนี่ย สู้นะอดทนนะเด็กถ้วยนะเด็กถ้วยเป็นคนที่รับได้ทุกอย่าง รับได้ทุกสถานการณ์เอาตัวรอดได้เก่งนะนี่คือสิ่งที่ศัตรูชื่นชมคุณแต่เขาอาจจะไม่พูดก็ได้นะคะเพราะเขาไม่มีโอกาสได้พูดเนาะ ไม่รู้ไปอยู่ในหลืบไหนแล้วนะคะไม่รู้ชีวิตเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราก็มาส่องศัตรูอีกนะฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ